ธรรมชาติโอชา
ไหนอบอบไง
โอโอบร้านปิดโอบร้านปิดก็เลยเปลี่ยนมาเป็นร้านนี้เออเป็นทางผ่าน
อ๋อก็เลยไปร้านนี้อ๋อ ทางผ่านกลับบ้านพอดี
กลับบ้านพอดี
ทางผ่านทุกที่ที่เราอยากไป
ทางผ่าน ทางผ่านจริงๆห้าโมงเย็นไว้
อ๋อไว้กินข้าว โอเค
บรรยากาศร้าน บรรยากาศร้านดีเนาะ
เออ สวย ธรรมชาติ
ธรรมชาติมากเลยอะธรรมชาติ
ธรรมชาติ ธรรมชาติจริง อันนี้คือบรรยากาศในร้าน โอ้ยคนเยอะอยู่เนาะ อ๋อ อุ้ยน่ากินจังเลย สามหนึ่งโอ้โหสามหนึ่ง ก็น่ากินอยู่นะ เค้ก อันนี้ เยลลี่ ใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราไปกินข้าวก่อน อ๋อ มันเดินทะลุตรงนี้ได้เมื่อกี้เดินเดินมา อ๋อธรรมชาติ
เมนู
หืม
ของหวานคอมเมนต์
กินอะไรดี หรือว่าให้ให้ให้เด็กอ้วนสั่ง
ว่าสั่ง
ให้เด็กอ้วนสั่งดีกว่าเนาะ
มีแบบแกงหอย
เออ
หนึ่ง
บรรยากาศร้านด้านหน้าก่อน
ด้านนอกด้านนอก นะ มาแล้วก็นั่งอย่างเงี้ยอ๋อ ได้อยู่
แล้วคนก่อนนะเดี๋ยวรองเท้าร่วง ภาพเป็นสับเลย
อ่า
บรรยากาศข้างนอกดีนะนี่บรรยากาศห้าโมงเย็นก็ดีนะพี่ดิน
ใช่ไหม
มันเดินไปยังไงอันนี้มันเดินไปตรงไหน
อ๋อ เดินไปที่แบบว่าเหมือนที่นั่ง พื้นดูพื้น โอ้โห สวยนะ เหมือนเขามีต้น ต้นไม้ ต้องบอกให้บิ่มมา บิ่มจะได้มาดู เออ ใช่ไหม อุ้ยกลางคืนน่าจะสวย ที่ถ่ายรูปเยอะอยู่ สวย ธรรมชาติมาก ซุ้มประตู อันนี้อาจจะเป็นทางเข้าอีกทางหนึ่ง อ๋อ ว้าวกับข้าวมาแล้ว ชิมชิมไม่ได้ยังไม่มีข้าวอ๋อมีข้าวแล้ว
ไหนข้าวอ่ะอ๋ออันนี้
เออกับข้าวน่ากินอยู่นะ
เขาน่ารักมากเขาปุ๊บป๊อกกิ๊บมาก
กับข้าวน่ากิน เหลืออีกอย่างหนึ่งคืออะไรนะหมูเด็กอ้วนสั่งอะไรนะ
นี่ไงมาแล้ว
อ่านี่ไงมาแล้วอีกอย่างหนึ่ง นั่นก็คือ
มีที่สวนกระบองเพชรด้วย
ไหน
ในร้านแล้วร้านเขาสวย
มะพร้าว
ต้องโพสต์ไหมต้องแบบ
ว่าจะไม่ถ่าย
กินแล้วค่ะไม่หมดแล้วค่ะ ปลาหมึกค่ะ อันนี้คือปลาหมึกค่ะปลาหมึกค่ะ
อร่อยเปล่าอร่อยเปล่าชิมไหม
เธอเธอดูจากควันดิฉันจะกล้าเอาเข้าปากไปดูควัน
เออ เข้าเลยเข้าเลย เข้าเลยเข้าปากไปเลย
มันน่าจะร้อนเปล่าวะ
เข้าปากไปเลย ลิ้นเราลิ้นจระเข้เอาไม่ใช่
ไม่ได้ว่ะพัดมันร้อนมากเลยอะ
ทำไมอ่ะอ่ะเร็วเข้าปาก งาม
อืม
ขออัญเชิญรับประทานอาหาร
ได้ไหมโอ้เด็กอ้วนอร่อยทุกอย่าง <laughs> ต้องดูเด็กผอมของเราบ้างว่าเด็กผอมอร่อยหรือเปล่า
ขอชิมก่อน
อืม
อันนี้ต้มแซ่บ หมูซีอิ๊ว
ไม่แปลกว่ะ มันออกหวาน
คล้ายๆต้มต้มซีอิ๊วแต่ว่าแบบ
อะไรนะ
มันออกหวาน
แกงส้มซีอิ๊ว
แล้วเนี่ย
ต้มซีอิ๊ว
ต้มซีอิ๊ว
ก็
ต้มแซ่บซีอิ๊ว
พอได้ไหมก็
ได้นะเออ
อันนี้อร่อย
พอได้นะ
ได้อยู่
เธอยืดถึงไหมเนี่ย
น้ำยำนะน้ำยำอร่อยไหมนะ
แล้วอันนั้นคืออะไรนะ
อุ้ยบางบาง
หืมมันไม่มากหรอ
อืม
อันนี้คืออะไรอ่ะ
เขายกสวยได้ใจ
อะไรอ่ะ
อืมอร่อยอยู่นะอันเนี้ย
อันไหนต้มไอ้นั่นนะ
มันคืออะไรอ่ะ มันคืออะไรพี่บอส ต้มแซ่บเหรอ
อันไหน พูดถึงอันไหน
แกงส้มเหรอ
น้ำยำเขาโอเคป่ะ อุ้ยไม่อร่อยเนี่ย
อุ๊ยอยากกินมานานแล้วแกงส้ม
<laughs> หลายคำเลย
บุ๋มก็ไม่กิน
เปรี้ยว
มันต้องมันต้องมันต้องกินอย่างเงี้ยถึงอร่อย
เปรี้ยวเหรอเน้นมันเปรี้ยวไหมเหรอ
อืมมันเปรี้ยวมันก็ต้องเปรี้ยวอยู่แล้วไหม
นะคนมันถึงอร่อย
เออน้ำยำอะเนาะ
อืม
มื้อนี้ประมาณมื้อนี้ประมาณสองพัน
เอ้ยขอกินก่อนนะคะ
แต่อร่อยอยู่
มื้อนี้ประมาณสองพันเพราะว่ายังไม่กินของหวาน
อ๋อสองพันเลยเหรอสุดยอดเลย
ไม่แต่ก็
เราต้องกินไขมันดี
โอ้ ไขมันดีของเราคือ
ของหวาน
อ๋อ
น้ำหวาน
แน่นอน
ร้อนอยู่นะ มันเดือดอยู่ตรงกลางเนี่ยต้องเห็นตรงกลางเนี่ย
ไขมันดีคือของหวานน้ำหวาน
อันนี้ยิ่งกินทีหลังยิ่งอร่อยยิ่งกว่า
ว้าว เป็นไงบ้างวันนี้
เหนื่อย
เหนื่อยเลยเนาะ
เหนื่อยแต่สนุกนะ กับข้าวเขาก็โอเคนะ ราคาไม่แพง
เออ
ราคา ปานกลางเนาะ
ปานกลางเออราคาไม่ไม่แรงไม่แรง
เออ ไม่แรงราคาไม่แรง
คนทานเยอะมาก
เออ จานใหญ่มาก คนมาเยอะมากเลย ตอนนี้หกโมงได้ไหมหกโมงแล้วคนเริ่มแบบมากันเยอะมากเลยอะ
ใช่หกโมง
เออ ลูกค้าเขาเยอะแน่นกับข้าวเขาดี แล้วยังไงอย่าลืมนะเพื่อนๆ ถ้ามานครปฐมอย่าลืมแวะมาที่นี่นะคะ ธรรมชาติโอชาเขามีเบเกอรี่ มีเป็นพวกคาเฟ่ด้วยเนาะ แต่ว่ากินไม่ไหวแล้วจริง ๆ อิ่มมาก
อิ่มตั้งแต่บนรถแล้ว
ใช่อิ่มตั้งแต่บนรถแล้วมากินเนี่ย สั่งไปสี่อย่างเนาะสี่อย่างสี่อย่างแบบโอ้กินไม่หมดอ่ะ
ใช่ค่ะ จุก
จุกอ่ะ แน่นมากโอ้รสชาติเข้มข้นกับข้าวของที่นี่ของเขาเออธรรมชาติโอชาจริง ๆ ธรรมชาติก็สวย
ใช่
กับข้าวก็โอเคเนาะเอออย่าลืมมากันนะคะ แล้วยังไงแล้ววันนี้เดี๋ยวขอตัวกลับบ้านก่อนนะ แล้วอย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็ขอขอบคุณสำหรับนะคะ ทุกๆรีวิวนะคะ แล้วก็ที่มา subscribe กันนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย